สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับผมเต็งหนึ่งเกมมิ่งกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะพาพามาอยู่ในกลับมาอยู่ในเกม Ark Survival Evolved กันอีกเช่นเคยแล้วครับโอ้ ว่ะไป เราไปกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เรามีแผนก็คือจะไปจับเจ้าคาโปซูคัสนั่นเองคาโปซูคัสเนี่ยก็คือจระเข้จิ๋วนั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆคือไอเข้กระโดดได้ได้นั่นเองครับ ไปไปเลยกันดีกว่า แป๊บนึงนะขออนุญาต นะ ครับ แล้ว โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าเรดวูด วูดครับเพื่อไม่ให้มันเป็นมันมันต้องเสียเวลามากโดยการเดินทางนั่นเองครับตอนนี้เราต้องมาคราฟที่ขี่ขี่กันเลยดีกว่าครับอาหารของเจ้าคาโปซูคัสเนี่ยก็ ไม่ยากครับ ก็คือเนื้อก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นเนื้อน่องมันจะขึ้นไวกว่านะครับ ที่ขี่มันครับ <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอนิดนึงครับ ขี่ก็มีใช้หนังหนึ่งร้อยหกสิบห้าอันไฟเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ เคราตินกับชิตินรวมกันเป็นเป็นหกสิบห้าอันครับพร้อมแล้วก็คัดไปเลยดีกว่านะครับทุกคน สาม สอง หนึ่งลุย รอมันก็คาบกันนะครับ เออซึ่งบอกก่อนเลยครับว่าที่ป่าเรดวูดกับป่าเมซอนเนี่ยมันเชื่อมติดกันครับบางบางที่เนาะ เนาะไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ป่าเมซอนครับ เกได้ที่ขี่แล้วครับไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ช่วงนี้ก็หนักขึ้นครับเพราะว่าไปฟาร์มของมาได้อย่างเยอะเลยครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาจับเทเลเบิร์ดกันครับ ยืนไปไหนไปป่าเมซอนนี่ไงครับแต่ตอนนี้เห็นเขียวๆตรงนั้นไหมครับ นะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้างนิดค้างนิดๆครับ ตรงนี้ก็คือกลางแมปนะครับป่าเรดวูดป่าเรดวูดนี่เต็มไปด้วยคือใครอยากจะมาบู๊เนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มเลเวลนะครับบอกเลยว่าขึ้นเยอะแน่นอนครับเพราะว่ามีแต่สัตว์ร้ายฟาร์มให้ตีตายหมดเลยครับเอานะ ครับแต่ว่าผมเป็นคนที่เอามาจับสัตว์มากกว่าครับเพราะไม่อยากตาย แม่แถวๆนี้ครับมันคือป่าเมซอนนี่เอง ผมอยู่บ้านผมอยู่แถวๆพิกัดเสาแดงนี่แหละครับแล้วป่าเมซอนมันก็ใกล้ๆบ้านผมด้วยแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากครับก็ไม่ได้ไกลมากประมาณระยะกลางๆนะครับเดี๋ยวผมต้องล่อไอ้เจ้าจระเข้จิ๋วน้อยขึ้นมาก่อนเนี่ย โดยล่อให้มันติด บั๊กก่อนหลังจากนั้นผมจะยิงเลยครับ <coughs> เจ็บคอ นะครับ ป่าเมซอนเชื่อมต่อกับป่าเรดวูดครับ นี่ ใครอยากมาบู๊จับสัตว์เนี่ยต้องระวังด้วยครับ จับสัตว์นี่มันจะแบบมีตัวมาวุ่นวายบ่อยๆฮะ ป่าเมซอนนี่คือเรียกง่ายๆคือป่ามรณะอะไรเลยฮะ ผมเรียกมันว่าป่ามรณะ ฉายาผมตั้งชื่อให้มันว่าป่ามรณะฮะ ในความเป็นจริงป่าเมซอนก็อันตรายมากเลยครับ โอ้ โอ้ raptor raptor ตีพาราซอร์สวัสดีพี่ เอา ตกไปสองตัวเลย bye พาราซอร์อีกสองตัวตรงตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาคาโปซูคัสก่อน ไอเจ๊เคจิ๋วมันจะอยู่แถวๆนี้แล้วครับ น่าแถวๆบ้านผม โอ้ย เอาลูกเหนื่อยเฉย แถวๆนี้ก็มีงูด้วยครับ ใครใครกลัวงูดีให้ ให้ให้รีบหนีนะครับ ใครกลัวงูเนี่ย แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กลัวนะครับ แต่กลัวมันจะฉกไง ไว้มันเลื้อยอยู่เลย มันเห็นผมแล้วล่ะครับ เราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ให้หมดก่อน เนี่ยผมตรงนี้แหละผมใช้ให้มันให้คาโปมันติดอยู่ตรงนี้แหละครับ ติดอยู่ตรง บริเวณเนี่ยฮะ ติดอยู่บริเวณเนี้ยมันจะมันมันจะจ้องผมอย่างเดียว มันจะไม่สามารถกระโดดหรือว่าโจมตีผมได้อะ ตอนนี้เราต้องจัดการเจ้างูน้อยก่อนนะ เจ้างูน้อยตัวจิ๋วจ้อยกัน โอ้โห ตอนนี้จระเข้มันกำลังรุมงูฮะ หรือเปล่า มันไม่ตีกันนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาคาโปก่อน ต้องรอไอเคจิ๋วมาก่อนนะ มันอยู่ไหนเนี่ยไอเคจิ๋ว โอ้โห ตอนนี้มันตีกันอยู่ฮะ เคจิ๋วอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องล่อมันมาใกล้ๆก่อนนะ ถึงจะสามารถจับมันได้ เคจิ๋วไม่อยู่แฮะ มีแต่เคใหญ่ เอาเนื้อแค่ใหญ่ไปเรื่อยเลยแล้วกัน ไหนๆไอ้นี่มันก็มาแล้ว นี่นะโอ้โห เลเวลห้า เลเวลห้าแล้วไง เลเวลห้าแล้วไง เลเวลห้าแล้วไงล่ะ ไอ้อ้วน ไอ้ช้า ไอ้อ้วน ไอ้ช้า แล้วไงอะพี่ เอาไงอะพี่ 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 เคมันก็ห้าวอะ อื้อ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการฆ่าสัตว์เอาเนื้อ นี่มีหนังจระเข้ด้วยเอามา ผม ชักกระสุนก่อนแป๊บนึง ยึบเรียบร้อยครับเราไปจับมันกันต่อเลย <coughs> จับคอจะ มันอยู่ไหนเนี่ย ต้องหาก่อนส่องหาที่ดี ไม่เจอฮะ แถวนี้มันต้องอยู่นี่นะแล้วมันไปไหนของมันนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้อ๋อนี่ไงนี่ไงนะเจอแล้ว สีสวยสุดด้วยเลยว่าเท่าไหร่เนี่ย อย่าเข้าใกล้มากครับโอ้โหเลเวลสิบสามเดี๋ยวเราต้องล่อมมาก่อน ต้องล่อได้เลยวิธีใดวิธีหนึ่ง มันต้องขึ้นมาให้ได้ครับ อย่าบินใกล้ผิวน้ำเกินไปฮะเราต้องค่อยๆใกล้ๆ นี่ครับจังหวะนี้แหละให้ รีบหาทางหนีขึ้นไปเลย ให้มันตามมาก่อนอย่าให้มันกระโดดกัดเราได้นะฮะ คืออันตรายมาก ให้มันตามเรามาเลยฮะ แต่ว่าไอ้งูพวกนี้ก็เกะกะของทางใช้ได้เลย ไอ้งูออกไปไอ้งูงูจะกัดติดพิษแล้วก็จะสลบได้ครับเราต้องระวังมลพิษมันด้วย กัดออกไป งูให้เนื้อน่องเยอะฮะ แต่ว่าเราต้องไปพักพักฟื้นฟื้นฟื้นตัวเองก่อนฮะ อย่าใจเย็นลูกใจเย็นลูก เดี๋ยวถ้ามันหลอดเต็มนี่คือตายเลยนะ ไม่ใช่ไม่ตายสิ จะจะสลบแล้วมันจะมีตัวอื่นมาตีฮะ เต็มแล้วเต็มแล้ว เรียบร้อยแน่ ไม่เรียบร้อยด้วย ไปหาเบอร์รี่ขาวแป๊บนึงฮะ ไม่เอาเบอร์รี่ขาวมาด้วย ขอเบอร์รี่ขาวด้วยเถิด ไม่มีเลย เบอร์รี่ขาวเบอร์รี่ขาวเบอร์รี่ขาวจะทำไงดีลูกผมติดพิษแล้ว แต่ก็พอบินได้อยู่นะฮะนิดนึง แต่ว่าเราต้องทำไงให้ลูกหายใจออกก่อนคือทำให้ลูก ไม่โดนกัดตายตบตายก่อนนั่นคืออันตรายมากฮะ เราต้องโจมตีมันก่อนอย่าโจมตีแรงฮะ ล่อมันมาแถวนี้ฮะนี่แถวนี้ ให้มันมาติดกับดักของเราครับ ไอ้เคสจิ๋วมันจะวิ่งมาไวมาก แล้วคราวนี้ก็คอยสอดส่องไหมอย่าให้ตัวอื่นมาถึงเราฮะ อ่าไอ้งูมันหนึ่งตัวฆ่างูทีดิลูกก็ งู งูงูอย่าพี่งูอย่าอย่ายุ่งพี่ไม่เอา งู ขึ้นมาทำไมพี่ ออกไปออกไปโอ๊ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายลูกอย่าตายลูกอย่าตาย ได้ได้ได้ โอ๊ยลูกผมหลับไปแล้วอะแต่ก็ยังแต่ผมยังอยู่นะ มาให้มันขึ้นมา ให้สักกูตายเฮ้ยเฮ้ยเคเคอย่า เค ผมไม่เอาพี่ผมจะเอาไอ้นี่ พี่เคพยายามขึ้นมา แต่มันก็ขึ้นมาไม่ได้เพราะตัวมันหนักอะ มานี่คาโปผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ โอเคเอ้าดอกดอกเดียวถึงกันหนี นี่หนีหรือตั้งหลักเนี่ย อุ้ยมันพยายามจะกระโดดมาสักกัน แต่ไม่โดนหรอกจ้า จ้า ไม่โดนหรอกจ้าหลับไปแล้วอะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นไปตรงนู้นพี่ จะลงไปบวกกับมันดีไหม ผมไม่เอาอ่ะกลัวตาย เอางี้เดี๋ยวเราจะยิงให้มันหลับก่อนทั้งหมดเลยแล้วค่อยฆ่าทีหลัง หลับไปลูกหลับไป เออไปใกล้ๆกันหลับไป หลับไปเออหลับไปแล้วครับหนึ่งเดี๋ยว ผมต้องยิงให้มันหลับทุกตัวเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวมันมาวุ่นวาย ไปไปลูก ไปลูกหลับไป ลูกหลับไป หลับไปลูกหลับไป ไปไกลๆเลยเออหลับหลับหลับแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลงไปแท้งมันดีไหม หรือว่าจะรอก่อนเอ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วนี่นะง่ายและสบาย เอาดี ไม่ตัวเดียวไม่ต้องกลัวฮะฆ่าได้แน่นอนเชื่อผม ไม่ฆ่าทิ้งมัน ฆ่าทิ้งมัน ฆ่าฆ่าฆ่า โอ้ตัวนี้เลยเลย ไม่จับฮะ อืม ฆ่าทิ้ง ไม่ทิ้งไม่เอาไว้ เดี๋ยวเชื่อดิครับมันจะมีตัวนึงมากินศพเดี๋ยวเราต้องล่อมันขึ้นมาก่อน ล่อมันมาก่อน ไปไหนแล้ว เดินไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นนั่น ผมไปแท้งเลยดีไหมดูก่อนดูเลเวลก่อนอย่าห้าอย่าห้าดีกว่า เลเวลเจ็ดไอ้กากมันนี่ เก็บเนื้อไปให้มันกินเลย ก็ถ้าจะเจอพวกมันก็อย่าห้าวมากค่ะ ไอ้พวกเคเนี่ยโหดอยู่นะ โอ้โหต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน อย่าห้าวมากครับไอกับไอเค ได้ของดีมาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องเอา ยาสลบไป ไปให้มันก่อน ไป ผมว่าผมใช้เนื้อน่องเดนนะเนื้อน่องมันใช้ได้ผลกว่า เคไปจากนู้นก่อน ผมจะใช้เนื้อน่องแทนแต่เนื้อน่องเน่าไวมากครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อน่องเนี่ยจะ เอางี้เราใส่ไปเลยแล้วกัน เอาไปเลย ต้องชอบกินแน่ๆฮะเอากินไวมากเลย แป๊บเดียวก็จะได้แล้ว โห โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับได้คาโปซูคัสมาแล้วโหเร็วมากสงสัยน่าจะหิวน่าดูเลยแหละไปอดอยากมาจากไหนลูก ลูกก็เมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวมานั่งเล่นเกมเพลินอยู่เลย มาสักที่กันเลยดีกว่าแต่น้ำหนักมันรับไม่ได้ค่อยได้เยอะนะครับนี่นะปุ๊บ กระโดดก็ได้ปุ๊บ ไปเดี๋ยวขึ้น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 อีกปุ๊บ <laughs> เรียบร้อยครับตัวนี้ก็คือคาโปซูคัสนั่นเองครับมันจะถูกจัดอยู่ในประเภทของ อ่ะเคตาย จระเข้ตาย <laughs> ในประเภทของจระเข้อีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือบรรพบุรุษนั่นแหละ มันเป็นจระเข้พันธุ์หนึ่งครับที่อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ โดยขามันยาวกว่าจระเข้ทั่วไปและมีความความเร็วตัวเล็กด้วยด้วยมีขนาดเล็กเลยมีความเร็ว มากเลยครับ ตัวนี้ชอบซุ่มโจมตีเนาะจระเข้ส่วนใหญ่สัญชาตญาณของมันจะซุ่มโจมตีมนุษย์นั่นเองครับ จริงๆจระเข้มันไม่ได้ชอบกินเนื้อมนุษย์หรอกครับแต่ แต่มันแค่ไอ้นี่ครับ มันแค่ มันมันแค่หิวหรือไม่ก็แค่แบบว่าโอ้โหไปไกลเกินลูกพ่อจะไกลเกินไม่เอา พ่อกลัวนี่ครับดูนะเดี๋ยวมันจะสาธิตโอ้โหบ้าเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวกระโดดไปนู้น โอ้มันวิ่งเร็วมากเลยฮะต้องรีบขึ้นก่อน โอ้โห บาริโอนิก มาไงนี่ลูก โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้โอ้ผมเกือบตายไอ้นี่นี่ จะจับดีไหม ไม่จับเว้ยจะลงไปฆ่ามัน เฮ้ยขอโทษครับที่พูดคำหยาบ ปติปากดูดิโอ้โหมันอยู่นั่น คือตัวนี้เลือดน้อยครับไม่เข้าเท่าไหร่โอ้นั่นตัวอะไรนะ ปลาเมซอนมีแต่ตัวอะไรไม่รู้ครับให้เราจับเยอะมากรวมถึงบาริโอนิกส์ด้วย อ่าไจเมโทดอนครับไดเมโทดอนคือประโยชน์ของมันก็คือนี่ครับ ทำให้เราอบอุ่นอ้านกผมพื้นฟื้นแล้วเดี๋ยวให้ให้ลูกไปลุยกระทืบมันเลย เดี๋ยวให้เนื้อไอ้ตัวนี้ก่อน ให้ลูกเราไปกระทืบมันเลย กระทืบให้ตายไปข้างหนึ่งดิ เดี๋ยวเราจะให้ให้ลูกชาร์จนะ เดี๋ยวโอ้โหเนื้อหมดแล้วอ่ะ ทิ้งเบอร์รี่ดำแป๊บ เอาของที่มันจำเป็นเนี่ยทิ้งไป อันนี้เก็บไว้ก่อนเปิดว่าต้องใช้อีก เอาหนังมานี่ เอาเนื้อมาสักสองอัน คาโปซูคัสเนี่ยครับมันจะใช้ดีมากเลยครับเอามาสี่อันเลยกัน คือ มันแก่งมันทนครับ และอย่าง ไอคาโปซูคัสเนี่ยมันมันเป็นตัวที่แบบว่าไล่ล่าศัตรูได้เร็วมากฮะ แต่ดูก่อนบาริโอนิกไปไหนละอีตัวนั้นอะ ไอตัวนั้น ไหนไหนไหนอยู่นั่น บาริโอนิกมันอยู่เยอะนะเดี๋ยวนะอ่า สั่งลูกโจมตีมันเลยแล้วกัน แต่ว่าผมก็กลัวลูกตายอยู่นะ อันนี้เดี๋ยว ผมจะขี่คาปูแทนแล้วก็ให้ลูกผมขี่นก ให้นกมันไปโจมตีแทน เดี๋ยวสั่งเราคำสั่งนะ แอสซิดไว้ ตัวนี้ไงฆ่ามันลูกฆ่ามันฆ่ามัน ว่ายน้ำหนีเลย โอ้หลุดแล้ว โอ้ไม่นะติสตันเหรอเฮ้ยพ่อช่วยช่วยพ่อช่วยพ่อช่วย กระโดดใส่เป็นไงล่ะห้าว โอ้โหผมเกือบตายแล้วครับเมื่อกี้ ดีนะไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้นกช่วยไว้เนี่ยผมคงกับลูกกับลูกคาโปเนี่ยคงไม่รอดแน่ๆเลยครับมีนั่นนก ขอบคุณมากลำไยลูกพ่อไม่เป็นไรครับพ่อเพื่อนกันต้องช่วยกันขอบคุณครับพี่ลำไย ไง <laughs> โอเคภาคภาคน่ารักน่ารักก่อนฮะให้ทุกคนได้คลายเครียดกันบ้าง ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะขอได้โอ้เป็นตัวเมียถ้าถ้าคำว่า female เนี่ยใช่เลย ถ้าคำว่า male เนี่ยตัวผู้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอเคใกล้จะจบคลิปแล้วแป๊บนึงฮะ โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับกับกับเกม Ark Survival ใน อี พี นี้ครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับ เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ อยากใครกด dislike แล้วก็ เพราะพ่อจะข้าจะส่งไดโนเสาร์กับฉลามไปสอนเล่นเกม Ark แทน <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า